โอเค
ฮึบฮึบไป ฮึบไว้
โอเคกดแล้วนะ
อืม
กดแล้วนะ
เปิดอะไร
เริ่มเกมไง
เริ่มอะไรไม่ได้เปิดคลิปเลย
เปิดคลิปอะไรไม่ต้องเปิดหรอก จริงๆเชื่อกูไม่ต้องเปิดหรอกคลิปแรกอ่ะ
อ๋อเราจะเอายังไง
ก็เล่นไปเลย
จะดีเหรอมันจะดูแบบ นี่ไปนะ
เออมันเป็นคลิปแรก
ก็ไปกันเลยแล้วกันครับ
ก็ไป
เวลาไม่คอยท่ากดเข้าผ้า เล่นเกมไป
โอเคกดเลยนะ
เออ
พร้อมแล้วไปกันเลย
เอาวะ
โอเค
ภาพสวยจัดจัด
มาละ ดอกแหลมชิ้น โอ้มาปุ๊บวิ่งเร็วเลยเหรอ ครับแรงจริงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจผมเต้นตุบตุบหัวใจผมเต้นตุบตุบ
เอา
อ้อ
ล่วง
เล่นอย่างยากอ่ะ มาแบกเขาหรือไม่ให้เขาแบกก็ไม่รู้เนี่ยดิ้นไม่หลุดด้วย
โอ้ย อยู่กูอยู่กู
ยังครับ
สภาพ
ช่วยผมด้วยครับพี่ ผมยังมีชีวิตต่อ
โอ้โหปั่นไฟไม่เจอเลย เจอแล้วหนึ่งเครื่อง
โอ้โห หนียังไงทันน่ะ
อ๋อ
ไปแล้วครับพี่สวัสดีบายบาย
ไปแล้วตาแรกก็ไปเลย โอ้ผีเหมือนรู้เลยอะ โอ้ย ช่วยด้วยเร็วเข้า ด้วยมีบอกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเก็บหมด
ผีโหดหรือเรากากวะ
ต้องไปเล่นให้เซียนก่อนไหมฮะจิ๊บจิ๊บจิ๊บไปกันต่อเลย <coughs> เล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มเข้ามือนะ จู กูยามาโอกะ
ครอบครัว
โอเค
ปั่นไฟครับปั่นไฟครับพี่
มาปุ๊บเจอเครื่องปั่นไฟเลยหนึ่งเครื่อง
ใครทำระเบิดครับ ไม่มีนะ
โอ้ย ผี ระฆังระฆัง โอ้ย เอา ถูกไป
หาเครื่องปั่นไฟมันหารักแท้ อ้าวหวัดดีเบล
โอเค หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ครับผีมาครับพี่ผีมาครับพี่
เชีย ชิบหายละ เอากูอีกแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างหลัง
อ้าว หลุดยัง
หลุดแล้วครับ
โอเคเพื่อนโดน โอ้ เจ็บเจ็บ
โอ้ทำแบบนี้ได้ด้วยดูดิ เจ๋งอะ
โอ้ย ใจเย็นพี่
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนนะ
เอา
อยู่กับผมครับผีตามผมอยู่
เอาไว้แกล้งวะเนี่ย ตามไปช่วยเพื่อน เพื่อนเลือดออกอยู่ตรงไหน
ออติด ออติดจะทำแบบนั้น โอ้ มัวมาก
โอเคฮิวเพื่อน โอ้ แต่เล่นยากอยู่เล่นยากอยู่
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนหมดอะ เพื่อนเจ็บอะหิวเพื่อนก่อน
มัน
สวัสดี
วนอยู่แถวนี้ โอ้ย
เราเจอกันอีกแล้วนะ
โดนตีอีกแล้ว โอ้เจ็บ ช่วยด้วย ตามมาไหมตามมาไหม
อย่าทำแบบนั้น
โอเคหลุดแล้วหลุดแล้ว
เราขอโทษ
เจอมืออยู่กับมือ
ใช่ใช่เราขอโทษปล่อยเราได้ไหม
เฮ้ย ไวๆไม่ชอบทำเครื่องแตกนะ สวย มาแล้ว มาแล้วตามกู
ต้องการความช่วยเหลือผมต้องการความช่วยเหลือ
ตามกู มีคนไปช่วยยัง
ยัง
ไม่มีอีกเหรอ
ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการ อืม ตายละ
โอเครอช่วยเลยครับรอช่วยเลย โอ้ยเจอด้วย โอ้ยโดนตีไปหนึ่งที อ๋อ
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
มันเฝ้าเหรอ
ไม่ได้เฝ้านะจะมาช่วยก็ได้ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
โอเคครับพี่ไปเลย
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ตรงนี้เหรอ
ที่เครื่องปลอด ใช่
มาฮิวมาฮิว
อ๋อไม่ต้อง ฉันไม่ต้องการฮิวฉันต้องการออกไป
โอเคนะโอเคนะ โอ้ย ชิบหายละ เฮ้ย โอเคจุกได้อยู่จุกได้อยู่จุกได้อยู่
อ๋อฉันต้องการความช่วยเหลือออกเลย
โดนแขนตายเลยนะ
รอดหนึ่งคนถือว่ารอดหมดนะ
สภาพ โชคดีแล้วกัน
รอดหนึ่งคนถือว่ารอดหมดนะ รอดหนึ่งคนถือว่ารอดหมด
หาก
ฉันตาย
ก็แบบเรียวๆดีหรือมึงง่วงแล้วฮะ
อืมเออดี ไม่ง่วงหรอก เนี่ยตอนเนี้ยหลุมหายใจไม่ออก
โอเคไปกันเลยวิ่งเลย
กลัวหายใจไม่ออกละ ผมเลยเหรอ
จัดไป
โอ้พี่เขาไม่ใช่พี่เขาไม่ใช่พี่เขาไม่ใช่เข้าใจผิด
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่คล้ายๆเหมือนตัวตลกไม่ก็โอนี้มั้งมองไม่ชัดเหมือนกัน
โอ้ยเครื่องระเบิด ชิบหายแล้วเพื่อนหนีเลยโอ้ย โอ้ยโดนฟันไปหนึ่งที
รักแท้แพ้เครื่องระเบิดอะ
เออ
อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน พอระเบิดเท่านั้นแหละ
โอ้ย มันทำไรก็โดนฟันแล้วเหรอกู
โอ้ ชุดสวย
โอเคปั่นไปก่อนนะ
ไม่
go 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 โอ้โห เราจูกันอยู่แถวนี้นะ เอาเลยเหรอ
ไปเลย เออ
โอเค การเสียสละด้วย
เป็นการเสียสละเพื่อคนหนึ่งคน
มันตามมามันตามมาด้วย
ช่วยผมด้วยครับพี่คนนั้นน่ะ พี่คนนั้นน่ะวิ่งมาเร็ว วิ่งมา วิ่งมานี่ ผมอยู่นี่ ไม่อยู่แล้วอ่ะพี่หายไปไหนไม่รู้
อยู่กูนี่แหละไอ้เหี้ย ทำไงดี ว่าวไปหนึ่งทีมันว่าวไปหนึ่งที
ขอบคุณนะ เธออีกแล้วเหรอเจอกันอีกแล้วนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไป
โอ้ยติด
เงินต่อเลย
ติด
ติดแหละติดใจ
ติดติด โอ้ยทำไมเอาแต่ผมล่ะพี่ ช่วยด้วย
อยู่นานๆอยู่ด้วยกันนานๆ พี่เขาจะติดใจไง อ๋อพี่โดนสตัน
จะเอาแต่กูเลยเหรอ
โทษทีโทษทีมือมาลั่นไปเอง
โอ้ยกัดจูกัดจูที่ทรมานมาก โอ้ยโอ้ยพี่ช่วยด้วย โอ้ย
ต้องเล่นนานๆป่ะ
โอ้ยเอาแต่กูไม่พักเลย
ทำดีมาก
เฟสสอง เดี๋ยวได้เพื่อนโอ้มาแล้วมาอยู่กูอยู่แถวกูมันอยู่แถวกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน สวยครับพี่
เราสุดทะเลาะ
ขอบคุณมาก โอเคช่วยด้วย
ปั่นไฟ
โอ้โหโดเดีย
ไปเร็วเข้า เออ วิ่งกันมาทำไมมันหยุดไม่ได้อะ เพราะฉันคือนักวิ่ง
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเจอกูอีก โอ้ยโอ
คร้ับ
ย เวรเลย โอ้
<laughs>
สภาพ
ลาก่อนนะ
คนกำลังจะรอด ช่วยด้วย เจ็บ
ไปแล้วหนึ่ง
โชคดีทุกคน เดี๋ยวมือ
อย่าทำผม ขอร้อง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  ขอร้อง เฮ้ย
โดนเน้นที่หลัก
โอ้ อยากโดนแขวนนะ
ทางออกทำงานแล้ว
แพ้ไง
ไปเรื่อยนะเวิร์กเนี่ย
แต่แพ้ดึงหลัง ฮิวฮิวหินหิน
ไม่มีเวลาฮิวแล้วเหอะไปเปิดประตูไป
หิน มาเลย มาเลย มาสิ ฉันไม่ลงไปหรอก คือมาแบบนี้ก็ไปแล้วกัน
เอา
อ้อตายแล้ว